บ้านใครที่มีประตูด้านหน้าตรงกับหน้าต่างหลังบ้าน แบบนี้เสียหายในทางฮวงจุ้ยหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับผมอาจารย์โอจากฮวงจุ้ยอยู่ดีมีเฮงสำหรับใครที่สำรวจตรวจดูแล้วนะครับว่าบริเวณหน้าบ้านของเราเนี่ยเป็นประตูและหลังบ้านเป็นหน้าต่างนะแล้วมันตรงกันแบบเป๊ะๆเลยเนี่ยแบบนี้เนี่ยมันเสียหายหรือเปล่า โดยทั่วไปแล้วนะครับกรณีนี้เนี่ยไม่เสียหายในทางฮวงจุ้ยนะครับกลับกันถ้าประตูด้านหน้าไปตรงกับพื้นที่ด้านหลังที่เป็นประตูเหมือนกันเนี่ยแบบนี้เนี่ยมีโอกาสเสียหายในทางฮวงจุ้ยมากกว่าเพราะว่าเรื่องของการหมุนเวียนเรื่องของพลังงานต่างๆอย่างเช่นพลังงานชี่เนี่ยนะครับตัวชี่เนี่ยเขามีคุณสมบัติคือเขาจะมีลักษณะที่ลอยเลียดพื้นนะครับไม่สูงกว่าพื้นมากนักดังนั้นเมื่อ ชี่เดินทางจากบริเวณด้านหน้าซึ่งเป็นประตูนะครับแล้วก็ไหลเวียนไปสู่ด้านหลังบ้านของเราเนี่ย ถ้าไปเจอบริเวณที่เป็นหน้าต่างจะสังเกตเห็นว่าการออกแบบปัจจุบันเนี่ยต่อให้มีหน้าต่างนี้นะครับที่มีความสูงเนี่ยเขาก็จะสูงเหนือพื้น ระดับห้องของเราเนี่ยอยู่พอสมควร นะครับบางพื้นที่อาจจะไปตรงกับพื้นที่ที่เป็นห้องรับแขกอันนี้ก็จะมีลักษณะที่เรียกว่าหน้าต่างบานสูงนะครับก็จะเหลือช่องปิดอยู่ที่ประมาณสัก50เซน30เซน แบบนี้นะครับก็ถือว่าไม่เสีย เวลาที่พลังงานหรือว่าลมเนี่ยเขาไหลเวียนมาจากด้านหน้าบ้านเนี่ย เขาจะไปชนนะครับ ถูกส่วนที่เป็นส่วนทึบของกำแพงด้านหลังนี่แหละ ทำให้พลังงานชี่เนี่ยไม่ไหลออกเร็วจนเกินไปทำให้บ้านของเรานั้นมีโอกาสที่พลังงานจะมีการหมุนเวียนนะครับ อยู่รอบๆบ้านนะในบ้านเนี่ยทั่วถึง ในทางกลับกันถ้าเป็นประตูจะสังเกตว่าเขาจะมีลักษณะเป็นช่องเปิดนะ ซึ่งเป็นช่องเปิดตั้งแต่พื้นจนถึงระดับความสูงนะครับที่เขากำหนดไว้เนี่ยคือ2เมตร อันนี้เนี่ยเวลาพลังงานชี่ไหลเข้ามาจากหน้าบ้านเนี่ย เขาจะไหลทะลุประตูไปโดยตรงเลย นะครับแบบนี้เนี่ยทำให้ชี่ไหลเร็วเกินไปทำให้พลังงานไม่มีการหมุนเวียนไม่มีการแลกเปลี่ยนเรื่องของอากาศไม่มีการแลกเปลี่ยนเรื่องของ อากาศเสียต่างๆนะครับภายในบ้านทำให้ผิดหลักการของฮวงจุ้ยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปสำรวจแล้วด้านหลัง เป็นพื้นที่ที่เป็นหน้าต่างนะครับแบบนี้ถือว่าไม่ผิดแต่ถ้าเป็นประตูเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะผิดหลักการของฮวงจุ้ยนั่นเองนะครับ ก็ลองไปสำรวจดูนะสำหรับใครนะครับที่ทำการต่อเติมห้องครัว แล้วห้องครัวเดิมนะเคยมีหน้าต่างอยู่เนี่ยแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะลมทำไมไหลเวียนผ่านเข้ามาดีนะครับแต่เราไปต่อเติมห้องครัวทำให้ลมเนี่ยไม่ไหลเวียนเข้ามาภายในบ้าน อันนี้นะครับก็ต้องทำการปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับโดยการที่เพิ่มช่องระบายอากาศ อาจจะเป็นประตูด้านข้างหรือว่าช่องระบายอากาศด้านหลังเป็นช่องเล็กๆแบบนี้ก็ถือว่าช่วยได้นะครับให้พลังงานหรือว่าอากาศต่างๆเนี่ยมีการหมุนเวียนภายในบ้านของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับรับเข้ามาแล้วก็มีการระบายออกแบบนี้ก็สามารถที่จะช่วยนะครับแก้ไขทำให้พลังงานหมุนเวียนทำให้เราเกิดความเจริญรุ่งเรืองในการอยู่อาศัยภายในบ้านหลังนั้นได้เช่นเดียวกันนะครับก็ลองไปสำรวจแล้วก็ลองไปนำไปปรับใช้ดูนะครับสำหรับบ้านทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ